สิขั่วจิหล่อพี่น้องมื้อนี้ จิหล่อ ทางบ้านผมเอิ้นจิหล่อแต่ว่าเพิ่น ส่วนใหญ่เพิ่นก็เอิ้นจี่โป่มเนาะ สิขั่วแล้วก็สิตำป่นพี่น้อง มีตัวใหญ่พี่น้อง ผักเฮาสิกินกับครับ นี่พี่น้อง หน่อไม้ต้ม แล้วก็โดนน้ำหมักแข้งมะเขือนี่ตัวนี้ผักหมักลิ้นไม้ เดี๋ยวเสียขี้มันก่อนครับ ผมกินกับผักสดๆพี่น้อง อันนี้ครอบแล้ว มัน ขั่วก่อนพี่น้อง ครับใส่เกลือน้อยหนึ่ง ขั่วจิรอขั่วจิรอ ตำป่นมัน
ให้น้องใช่ไหม ว่าน่าจะพาลาไป นะ ก็บอกอยู่ว่าเรา ทักบอกก็ได้
<laughs>
ขัวให้มันแหมๆก่อนพี่น้องแหมๆจักหน่อยก่อนจั่งสิตำป่น แหมแล้วพี่น้องแหมแล้วแหมแล้ว
ต่อมา เดือนหนึ่ง
แนวกินกับเฮาพี่น้อง
ซื้อเท้า ไม่กินไปเสีย ซื้อไม่ ไม่มีขึ้นเนี่ย ไม่
ตำแหลกๆก่อนพี่น้องตำแหลกๆก่อน ตำหอมแดง ใส่หอมแดงก่อนบัดนี้เราสิใส่หอมรวมลงพี่น้อง น้ำอุ่นไม่ใส่อยู่บ่
ใส่จักหน่อยเพิ่นกำลังเสียบ
เดี๋ยวใส่ พริกผงพี่น้องพริกผง น้ำปลาเฮาเด้ปลาชูรส น้ำปลานิดนึง ชูรส หอมรวมบัด เกลือจักหน่อยหนึ่ง
ซิมเบิ่งบ่ ซิมเบิ่งความนัวมันบ่
ซิ มก่อนพี่น้อง
จางอยู่บ่
น้ำปลามาสิจักหน่อยหนึ่งก็พออย่าใส่หลายได้สิเค็มนัวแล้วล่ะ พอ หอมลง โอเค เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเรียบร้อยแล้วเด้อ ป่นจิรอป่นจีโป่มครับ ตักลงมี มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้เต็มถ้วยพอดีครับ จำให้พี่น้องเบิ่งจักคำ แซ่บพี่น้องครับแซ่บ มาครับมา